เมื่อกี้นี่มองไปถ่ายรูปอยู่กลาง แม่น้ำเห็นบ่นี่ มองนี่ฮู้ เห็นบ่นี่ มองเอสปอร์ตพาสปอร์ตเนี่ยเพราะว่าโซนทาวเวอร์เห็นบ่นะ มันสิบ่เห็นค่อยเห็นหยังเพราะว่ามันเป็นหมอก เห็นบ่นะ แต่เหลียวขึ้นมาแต่โซนทาวเวอร์นะงามลงมาข้างใต้ สวัสดีครับพวกกันอีกแล้วติดตามเรื่องซับอาทิตย์คลิปนี้อยู่กรุงโซลครับอยู่กรุงโซล โซลทาวเวอร์มาอยู่ข้างหลังน่ะ เดินกลับครับเดินเล่น เดินมาดูนะแม่น้ำฮันเดี๋ยวพาดูแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีครับ แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีบ้านเฮาก็แม่น้ำพัทยาแหละ บ้านเขาจะเป็นแม่น้ำฮัน น้ำฮังคัน ข้ามแม่น้ำฮัน ย่างขามครับ คือน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเฮาบ่สิล่องบึง ก็เลยสิย่างบึง มาในเมืองกรุงโซลครับมันก็ไม่ใหญ่นะดู อันตรงนั้น มาแต่ ที่ผมมาแต่ถ่ายบัตร ไอ้พาสปอร์ตใหม่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนั้นอาจจะสวยครับ ให้ดู บ้านเมืองเกาหลีในเมืองเกาหลีนะครับ มันจะไม่มีตึกสูงๆเหมือนบ้านเรานะครับ ตรงนั้นจะเป็นโซนทาวเวอร์ข้างบนอ่ะ แต่มันไม่เห็นอยู่ตัวนี้ต้อง เดินเข้าไปอีกจะได้เห็น เชียงผู้พูละต้องไปอยู่ฝั่งนู้นจะเห็นมันจะได้เห็นโซนทาวเวอร์ ไปดูแม่น้ำฮันกัน ไม่แตกต่างจากบ้านเฮาปานใดครับ มีตึกใหญ่ตึกใหญ่มันยัง ในเมืองหลวงนะเนี่ยในเมืองกรุงโซลนะเนี่ย อันนี้สถานทูตอยู่ตรงนู้นแหละครับ ผมเดินออกมาจากทางนู้นเนี่ยซอยตรงนี้ ตรงนั้นจะเป็นโซนทาวเวอร์นะครับ นั่นแหละภูน่ะเดินขึ้นไปถึง ตรงนั้นอ่ะจะเป็นภูอ่ะเดินขึ้นไปโซนทาวเวอร์นะผมเคยไปครั้งนึงแล้วถ้าเคยคลิปก่อนตรงนั้น เมืองบ้านเมืองเขา กรุงเทพบ้านเฮาก็เป็นคลองเตยละไป เมืองหลวงได้ดิ ตัวนี้จะเป็นโซนทาวเวอร์ โซนรอบนอกอันนี้จะเป็นโซนรอบในน่าจะใช่นะ ไปดูแม่น้ำฮันกัน เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะครับ อันนี้อยู่ฝั่งนู้นจะมีตึกใหญ่ๆอยู่ฝั่งนู้นโอ้น่าจะใช่ ตึกใหญ่อยู่ฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นสะพานมีแต่สะพาน เห็นบ่ล่ะ ฝั่งนี้ก็สะพาน เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะสะพาน พูดแหละ เอาที่สะพานตรงนี้ผมข้ามตรงนี้ แต่ตรงนี้ตรงไปจะเป็นเทอร์มินอลครับ เห็นเดือนเห็นดาวเห็นหมอกเห็นตะเวนอย่างครับมีแต่หมอก พวกนี้ เพื่อการกรุงเทพบ้านเฮาแหละเดี๋ยวเห็นอย่างมึงไหม อันนี้กลางวันนะครับ 3-4 โมงเย็น 3-4 โมงแรกบ้านเฮาครับเห็นเดือนตะเวนอย่างเบิ่งเนี่ย มีแต่หมอกมีแต่มลพิษ คนหน้าดอก พวกนี้ กูเป็นตะยูคือบ้านเฮาครับ มีแต่หมอกครับกูใส่หน้ากากมีแต่มลพิษแหละพวกนี้ไปแซ่เบิ่ง ครับพวกนี้ มีแต่หมอกได้ดิเห็นบ่ดิ บ่เห็นเดือนเห็นดาวอย่างพวกนี้ แต่หมอก หน้ากลางเว้นได้ดีเมฆก็บ่เห็นพระอาทิตย์ก็บ่เห็น ควันตึบอยู่ กลางเมืองหลวงครับ เมืองหลวงไม่ใช่บ้านเรา เดี๋ยวเราจะไป นั่งเล่น อยู่ข้างแม่น้ำฮันอยู่นะครับ นี่ เห็นบ่ไม่เห็นดอกขนาดไฟยังไม่เห็น จะไปนั่งเล่นอยู่ริมแม่น้ำฮันครับไปซื้อยังกินอยู่พุ่น ไปครับไปพ่ออยู่พุ่น จุดชมวิว จุดชมวิวตรงกลาง เห็นไหม จะถ่ายรูปก่อนจุดชมวิว จุดชมวิวครับ เป็นตาย่านแท้ละคือสูงแท้ละ ตกสะบนอบงเด้อ มีเรือพร้อมคุณ แต่ เมื่อยโอ้ใหญ่เติบ เมื่อยครับเมื่อย เรามาถึงใต้สะพานแล้ว มันเป็นสวนสาธารณะครับ มีหมอออกกำลังกายครับ นี่ยากมากเมื่อกี้นี่ฟู แต่ดอกไม้กำลังสิปงประมาณนี้ตอนดอกไม้นี่สีงามเนาะ มาเมื่อกี้นี่พูดแล้วพูดไม่ตะพัดปัดปอดอยู่พูดแล้ว สวนสาธารณะริมแม่น้ำฮันครับ ปั่นจักรยานด้วย มีที่นั่งด้วยตอนเย็นเลนใต้สะพาน อันเนี้ยเมื่อกี้นี้มองไปถ่ายรูปอยู่กลางแม่น้ำเห็นบ่นี่ มองนี่หู เห็นบ่นี่ มองเอสปอร์ตพาสปอร์ตเนี่ยเขาว่าโซนทาวเวอร์เห็นบ่นะ มันสิบ่เห็นค่อยเห็นหยังเพราะมันเป็นหมอก เห็นบ่นะ แต่เหลียวขึ้นมาแต่โซนทาวเวอร์นะ งามลงมาข้างใต้ จะให้ดู เห็นไหม เห็นไหม โซนทาวเวอร์ไหม เห็นข้างหลังบ่นะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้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 แหละ ซ้ายมือผมนี่ โอ้ตรงนี้แหละไปโซนทาวเวอร์ แต่ส่วนตรงนี้อะใช่ละ ตรงนี้จะทำพาสปอร์ตอยู่ตรงนี้แหละ ตรงเขานี่แหละ ย่างไปเบิ่งเขาให้ลงบนนี่ ลงไปน้ำนี่ อู้ ทางหุ่นมีของขายขายของ สวนสาธารณะ เราพาไปเบิ่งแม่น้ำฮัน มันใสคือแม่น้ำพัทยาก่อนน้ำพัดน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราหรือเปล่า แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี มีทางเดินลงด้วย มาสัมผัสมาแล้วก็ต้องมาสัมผัส ใสอยู่ นี่แม่ใหญ่นี่ก็ย่างมาเล่นคือข่อยนี่มื้อนี้ มีคนมาโดดน้ำตายคือบ้านเฮาอยู่บ่นี่น่าสิมีแหละนี่เบิ่ง น่าจะลึกนะ ผมว่านี่น้ำนี่น่าสิลึกน่าสิลึก เบิ่ง ลึกๆเขาให้ตกปลาอยู่ตกอยู่แล้วมั้ง เอ้าบ่มีหยังหลายครับย่างเล่นโซน เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไป สิถ่ายอิหยังให้เบิ่งมาโซนทั้งทีจะได้สัก10คลิป บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป มื้อนี้ได้หยุดงานนี่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปแล้วก็ถ่ายไปโลดจัก10คลิปนี่ เฮ็ดแต่งาน พ้อกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย จุ๊บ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 